ลงรถที่ไหนครับ หมอชิตครับ หมอชิตนะครับ
เกียรติอย่างยิ่งที่ได้ให้โอกาสต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านในการเดินทางสู่กรุงเทพมหานคร โดยรถนอน วี พี วี พี บัสในการเดินทางครั้งนี้บริษัทได้คำนึงถึงความปลอดภัยของท่าน จึงได้จัดเตรียมพนักงานขับรถไว้บริการสองท่านกับผมขอแนะนำพนักงานประจำรถครับ พนักงานขับรถท่านที่หนึ่งที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ขณะนี้คือคุณสมวิทย์ พนักงานขับรถท่านที่สองคุณบุญเรืองและกับผมคงทรทำหน้าที่พนักงานต้อนรับบนรถเที่ยวนี้ครับ กับผมขอแนะนำสิ่งอำนวยความสะดวกระบบการบริการภายในรถเบาะที่นั่งของท่านพนักพิงสามารถปรับมุมนอนได้โดยใช้ปุ่มควบ ภูมิที่อยู่ทางด้านซ้ายมือหรือด้านขวามือของท่านครับ ไปอ่านหนังสือชุดปรับทิศทางความเอียงของที่เก็บสัมภาระอยู่ด้านเหนือศีรษะของท่านห้องน้ำห้องสุขภัณฑ์และทางออกฉุกเฉินจะอยู่บริเวณด้านหลังฝั่งขวามือของท่านครับ ทางบริษัทต้องขออภัยในความไม่สะดวกในระหว่างการเดินทางทางบริษัทของงดการให้บริการอาหารว่างและเครื่องดื่มอื่นๆทางบริษัทได้จัดเตรียมน้ำดื่มไว้บริการผู้โดยสารทุกท่านครับ ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านงดรับประทานอาหารเครื่องดื่มของทานเล่นทุกชนิดภายในรถเพื่อปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า และของงดการให้บริการหูฟังครับสำหรับผู้โดยสารท่านใดที่มีของส่วนตัวสามารถใช้งานกับจอทีวีของท่านได้ตามปกติครับ บริการสมบัติทัวร์จะเป็นจะจอดแวะพักรับประทานอาหารที่ร้านอาหารครัวต้นกำแพงจังหวัดกำแพงเพชรเราจะจอดพักเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีเพื่อให้ผู้โดยสารได้ผ่อนคลายอิริยาบถพร้อมกับผลัดเปลี่ยนพนักงานขับรถ ท่านผู้โดยสารท่านใดที่มีความประสงค์จะลงระหว่างทางกรุณาแจ้งให้กับผมทราบล่วงหน้าก่อนถึงจุดจอดด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณาเก็บสิ่งของมีค่าไว้กับตัวกรุณารัดเข็มขัดนิรภัยขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่านสวมใส่หน้ากากอนามัยและหน้ากากผ้าตลอดระยะเวลาในการเดินทางด้วยนะครับ เพื่อสุขภาพของท่านและผู้โดยสารท่านอื่นขอความกรุณางดสูบบุหรี่งดดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิดภายในรถและท้ายสุขภัณฑ์ครับขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกท่านใช้โทรศัพท์มือถือเท่าที่จำเป็นเพื่อไม่เป็นการรบกวนผู้โดยสารท่านอื่นในระหว่างการพักผ่อนหากท่านต้องการสิ่งใดเพิ่มเติมกับผมพร้อมบริการท่านตลอดการเดินทางขอขอบพระคุณครับ ขออภัยครับท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน อีกสักครู่บริการสมบัติทัวร์จะนำท่านเดินทางถึงจุดพักรับประทานอาหารที่ร้านอาหารครัวต้นกำแพงจังหวัดกำแพงเพชร เราจะจอดพักเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีเพื่อให้ผู้โดยสารได้ผ่อนคลายอิริยาบถพร้อมกับขับเสียงพนักงานขับรถ ท่านผู้โดยสารสามารถใช้บัตรโดยสารของท่านเลือกรับบริการอาหารหรือเครื่องดื่มได้ตามอัธยาศัยก่อนลุกจากที่นั่งกรุณาปรับพนักพิงของท่านให้อยู่ในระดับตรงพร้อมทั้งนำสิ่งของมีค่าติดตัวไปด้วยครับเมื่อท่านเสร็จธุระขอเชิญท่านขึ้นนั่งประจำที่นั่งของท่านหมายเลขข้างรถหนึ่งแปดสามสี่มหนึ่งก หนึ่งแปดสามสี่มหนึ่งก เพื่อปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ไม่อนุญาตให้ผู้โดยสารนำอาหารเครื่องดื่มของใช้ในทุกชนิดขึ้นมารับประทานบนรถนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาของตัวท่านเองและผู้โดยสารท่านอื่นขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านตรงต่อเวลาด้วยครับรถจอดพักเป็นเวลา ยี่สิบ นาที ขอขอบพระคุณครับ นำท่านมาถึงกรุงเทพมหานครโดยสวัสดิภาพแล้วครับ ในอีกสักครู่เราจะจอดส่งท่านที่ศูนย์บริการลูกค้าสมบัติทัวร์วิภาวดีหากท่านประสงค์จะลงรถที่แท็กซี่มีบริการครับหากท่านต้องการพักผ่อนซื้อบัตรโดยสารเดี๋ยวเรามารับขอเชิญที่ด้านในศูนย์บริการสมบัติทัวร์และโอกาสต่อไปขอเชิญท่านซื้อบัตรโดยสารและรอขึ้นรถที่ศูนย์บริการแห่งนี้ครับ ก่อนลุกจากที่นั่งกรุณาปรับพนักพิงของท่านให้อยู่ในระดับตรงพร้อมทั้งตรวจสอบดูสัมภาระและสิ่งของมีค่าของท่านเรียบร้อยก่อนลงจากรถครับสำหรับผู้โดยสารท่านใดที่มีสัมภาระฝากไว้ใต้ท้องรถกรุณาแสดงบัตรโดยสารให้พนักงานบริการตรวจสอบเพื่อรับสัมภาระให้ถูกต้องครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจเดินทางกับสมบัติทัวร์หากท่านมีข้อเสนอแนะประการใดเรายินดีรับฟังความคิดเห็นท่านเสม และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รับความสะดวกสบายตลอดการเดินทาง และการเดินทางครั้งต่อไปของท่าน ขอให้สมบัติทัวร์มิตรแท้เพื่อนเดินทางได้มีโอกาสรับใช้ท่านอีก เพื่อความปลอดภัยของท่านขอให้ผู้โดยสารทุกท่านนั่งประจำที่นั่งจนกว่ารถจะจอดนิ่งที่ชานชาลา หลังจากส่งท่านที่ศูนย์บริการลูกค้าสมบัติทัวร์วิภาวดีแล้วรถจะจอดส่งท่านที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิตสองและอู่สุคนธสวัสดิ์เป็นลำดับต่อไป ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางกลับสู่ที่พักโดยสวัสดิภาพ สมบัติทัวร์มิตรแท้เพื่อนเดินทางขอขอบพระคุณครับ